ที่จังหวัดเชียงรายในคราวนี้ไปดูเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานกันบ้างครับ โดยจังหวัดเชียงรายได้เดินหน้าเรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงาน เป็นการรองรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่โรงแรมโพ โพวดลนะครับรีสอร์ทแอนด์สปาอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์มีตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายหอการค้าจังหวัดเชียงรายหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าการสัมมนาครั้งนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมมีความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้นและสามารถนำไปปรับใช้ในการพัฒนาทักษะแรงงานให้สอดคล้องกับแนวทางของภาครัฐเพื่อให้เชียงรายเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อย่างยั่งยืนยกระดับศักยภาพแรงงานไทยให้สามารถสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรมต่างๆรวมถึงการอนุรักษ์และต่อยอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภายในงานก็ยังมีการบรรยายในหัวข้อต่างๆ เช่นการสร้างมูลค่าเพิ่มด้านอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในระดับจังหวัด และการพัฒนาทักษะแรงงานภายใต้อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะก็ถือว่าเป็น ที่จังหวัดลำปางนะคะมีการจัดงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละกร เทศมหาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่หอประชุมวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนายกฤษณะพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีเปิดโครงการงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละกรเทศมหาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดโดยมีคณะผู้บริหารจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน พุทธศาสนิกชนชาวลำปาง ร่วมพิธีเปิดงาน และมีพระจินดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม และภูมิปัญญาของบรรพชน ในการทำบุญตั้งธรรมหลวง ให้เป็นแบบอย่างแก่อนุชนรุ่นหลัง และเพื่อนำรายได้เป็นกองทุนการศึกษาสำหรับนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางค่ะ
สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีอาราธนาพระอุปคุตเข้าสู่มณฑลพิธี พิธีขึ้นเท้าทั้งสี่ การแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติประเพณีการกวนข้าวทิพย์ การฟ้อนบูชาพระธรรม การแสดงวงดนตรีปี่พาทย์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชนครับ
ที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะกับเรื่องสำคัญก็คือเกี่ยวกับด้านของยาเสพติดค่ะกองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้า หนึ่งแสนเม็ดในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ที่บ้านป่าโหลตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พันเอกอำนาจวชิรศักดิ์โสภานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพเป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยพันโทธนวัฒน์บุญจรัสรองผู้บังคับกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามร่วมตรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุและตรวจนับของกลางหลังจากที่เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกากองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านผ่านเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบหน่วยจึงได้จัดกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่สามสองศูนย์เจ็ดจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิด
จนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีชุดปฏิบัติการตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สามถึงห้า คนสะพายกระเป๋าเป้สัมภาระดัดแปลงเดินผ่านเข้ามาในพื้นที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่จนปะทะกันประมาณ สิบ นาทีสิ้นเสียงอาวุธปืนฝ่ายฝ่ายทหารนะครับก็ปลอดภัยทางด้านของกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามได้จัดกำลังเพิ่มเติมสามชุดปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุจากนั้นได้ตรวจสอบพื้นที่ไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตตรวจพบของกลางกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวนหนึ่งกระสอบภายในก็บรรจุยาบ้าประมาณ หนึ่งแสน เม็ดสัญลักษณ์ วาย หนึ่ง อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกปลอกกระสุนลูกซองจำนวนสองปลอกและโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องโดยได้นำของกลางทั้งหมดส่งสถานีตำรวจภูธรแม่อายเพื่อดำเนินคดีการตามกฎหมายต่อไปนะครับ